สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคน ไปดูการถ่ายรูปแมวนะคะ ว่าจะมีความยุ่งยากขนาดไหนกว่าจะได้รูปเข้ามาเนาะกว่าจะได้รูปมาสวยๆนะคะ ว่าไปดูกันค่ะว่าเราจะถ่ายได้ไหมเนาะกับความป่วนของเขานะคะ ก็รู้อยู่นะว่าแมวเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ ทุกคนเราจะถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี้นะคะ
Wow!
ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคนนู่นอยู่ตรงนู้น รัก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 มานี่ก่อนเร็วๆเมียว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 ทุกคนจะได้ไหม รักรักรัก เมียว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  ทุกคน มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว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  นี่มาถ่ายรูปสวยๆกันเร็วมามามาเร็ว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  โหยไปนู่นแล้วทุกคนไปนู่นแล้วกว่าจะได้นี่จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหม อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน รักหันหน้ามาแล้วหันหน้ามา บอกให้อยู่ตรงนั้นก่อน ให้อยู่ตรงนั้นก่อนเร็วๆเนี่ยดอกไม้สวยๆเร็วๆเข้า เร็วถ่ายรูปก่อน1 2 3 1 2 3เอาหันหน้ามาก่อนเร็วรักอยู่นิ่งๆ1 2 3 1 2 3เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการถ่ายรูปน้องยิ่งลักษณ์แหม ไม่ธรรมดานะคะ ถึงนางจะไม่มองกล้องนะ แต่ก็พอได้เนาะ